สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับช่อง Mongkorn ห้าสี่หก นะครับ เออวันนี้เราจะมาทำ challenge ต่างประเทศครับ เขาบอกว่าเขาจะเขาจะเชิญวิญญาณซาตานมาคุยกับหลังประตูเรา ได้นะครับ ซึ่งการเล่นของมันนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ มันก็จะมีกระดาษอะไรก็ได้ครับ ซึ่งผมไม่มีกระดาษ เอ สี่ ก็เลยมีกระดาษเก่าๆนะครับ มาใช้นะครับ แล้วก็มีเมจิกนะครับโอเค ซึ่งการละเล่นของมันนะครับ ก็คือเราจะถามคำถามอะไรก็ได้โดยการเอาเมจิกอันนี้นะครับ เขียนลงไปในกระดาษนะครับ แล้วก็ส่ง แล้วก็สอดไปครับเนี่ยแล้วก็สอดไป นะครับผม แล้วก็จะรอให้ซาตานมาตอบนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วจะไปถามคำถามแรกกันเลยครับคำถามชุดแรกเลยนะครับผมมาเลยผมเปิดฝาก่อนแป๊บ เดี๋ยวผมจะลองถามชื่อของซาตานก่อนครับ คุณ ชื่ออะไร นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็รอซาตานตอบนะครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่นิ่งนะครับ ยังไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวรอซาตานมาตอบก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ที่เขาทำนะครับ ตอนนี้ก็นานมากเลยนะครับซาตานยังไม่มาตอบเลยนะครับ ซึ่งผมว่าคลิปนี้มันน่าจะเฟกนะครับผมนะ ก็ขอปิดคลิปก่อนเลยหุ้ย หุ้ย มันหายไปแล้วอ่ะ มันหายไปแล้ว เฮ้ย หรือว่าซาตานจะมาแล้ว ไม่แน่ใจ เฮ้ย อุ๊ยไม่กล้าเปิดอ่ะ อยากจะลองเปิดมากเลยท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็รอซาตานตอบนะครับ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ซาตานตอบมาแล้ว โอ้โห นี่ลายมือซาตานเหรอเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ บี บีตุ หรือว่าคือลุง โอ้ไม่เป็นไร มาถามคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับ มา ทำอะไรที่ นี่ จากนั้นเราก็จะยัดเข้าไปนะครับ เราจะถามเขานะครับว่าเขาจะมาทำอะไรนะครับ นี่ครับ อุ้ย ไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอโอเค รอมันตอบก่อนนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับว่าจะได้คุยกับซาตาน เออ รอมันตอบครับท่านผู้ชม เฮ้ย เหมือนมันมาแล้ว เอ้ย เฮ้ย มาเก็บวิญญาณ มาเก็บวิญญาณ แล้วมาเก็บทำไมที่นี่อ่ะ ไม่ได้แล้วต้องถามต่อ มาจะมาถามคำถามต่อครับเก็บวิญญาณมาแล้วดวง โอเคเราจะถามแบบนี้ครับ มาซาตานก็อาจจะเก็บมาเยอะนะครับ ก็สอดเข้าไป โอเค ใส่มาแบบนี้ครับ เดี๋ยวซาตานเขาก็ดึงไปเองครับผมนะ โอเค อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราซาตานตอบนะครับผม ซาตานเขา ถ้าหากว่าซาตานเขาแบบมาบีบคอจะทำไงทีนี้ อืมไหนซาตานจะตอบเนี่ย ถ้าซาตานเคี้ยวเก็บเฮ้ย เฮ้ย หนึ่งพัน หนึ่งพันดวงมาถามต่อครับ ตาย แล้วไปไหน ครับ ครับผมถามชีวิตหลังความตายเลยนะครับ หวังว่าจะไปสวรรค์นะ ต้องไปสวรรค์นะไปสวรรค์ไปสวรรค์ ลุ้นมากเลยตอนเนี้ย ตอนเราต้องทำจิตให้มันนะผู้ชมทำจิตให้มันทำจิตให้มัน เฮ้ย เฮ้ย ไปนรก เฮ้ย ตายแล้วซาตาน อุ้ยเดี๋ยวเปิดเข้าไปจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย หกหกหก ซาตาน อยากจะเปิดเข้าไปจริงๆเลย เฮ้ยไม่กล้าเปิดอ่ะเฮ้ย อยากจะเปิดเข้าไปจริงๆเลย ซาตาน ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ จะเปิดไหมเนี่ย กลัวไม่กล้าเปิดอ่ะ สงสัยเราจะต้องบอกเขานะครับว่าให้ออกไปจากที่นี่ครับ จง ออก ไป ซาตานต้องยอมออกนะ ไม่ออกนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ โอ้ เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะตอบว่าเอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เขียนว่า no แต่เขียนคำว่า no หลายๆคำที่เรียงกันว่าเป็น yes ที่แปลว่าใช่สรุปมันใช่หรือมันไม่ใช่ ซาตาน ได้ สงสัยต้องเปิดไปแล้วสินะ ซาตาน อืม มันดำปิดปี่เลยอ่ะ เฮ้ย